สวัสดีค่ะมาพบกับช่องเพลงซ่าหมาแสบอีกแล้ววันนี้เราโอ้ยเหงื่อแตก วันนี้เราจะมารีวิวสกุชี่ ตั้งแต่ อันใหม่ไปยันอันเก่า สุดเลยนะโอเคอันใหม่ที่สุดคือนี่นะคะขอแนะนำนี่ค่ะ เป็น สัตว์ประหลาด กลิ่นหอมมากเลยนะ อืมเป็นสัตว์ประหลาด สีรุ้งนะทุกคน ชิ้นต่อไปเดี๋ยวแป๊บนึงเอาสับปะรดเก็บใส่ถุงก่อนนะทุกคนเอากับสับปะรดเก็บใส่ถุงก่อน ที่อันต่อไปก็จะเป็นรองลงมานะก็จะเป็นเค้ก ช็อกโกแลตนะคะเค้กช็อกโกแลต อันต่อไปก็จะเป็น นี่ค่ะสับปะรดสีรุ้ง อันต่อไปก็จะเป็น คิตตี้ คิตตี้คิตตี้นะคะ อันต่อไปก็จะเป็นน้องหมา อันต่อไปนะคะเอารัวๆเป็นซาลาเปาค่ะซาลาเปารัวๆเลยค่ะ ต่อไปเป็นนี่ค่ะ กล้วยหอมจอมเขมือบจอมซนอันต่อไปก็จะเป็นน้อง วานเกยตื้นเอ้ยวานเกยตื้นนะคะ ประมาณนี้เนาะ อันต่อไปก็จะเป็น ขวดนมนะคะ ต่อไปก็จะเป็นบันนยาย นะคะ ชึบ ต่อไปก็จะเป็น น้องเต่า แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นชิ้นเล็กหน่อยนะแต่สโลว์มากคือน้องโดนัทนั่นเองอุ้ย น้องโดนัทนั่นเองสโลว์มากๆเลยถ้าแกะออกนะคะจะสโลว์มากๆอันต่อไปก็จะเป็นไอศครีมเดย์ไอศครีมเดย์แบ็คพิงนะคะ นี่ก็จะเป็นขนมปังค่ะขนมปังนะขนมปังแบน อีตีมาเลย ต่อไปก็จะเป็น นี่ค่ะคัพเค้กสวยงามพลัมเป็ดมากๆแต่ไม่ค่อย slow เท่าไหร่ อันต่อไปก็จะเป็นนี่ค่ะ เนื้อมันเรียบมากๆเลยทุกคน อันต่อไปเก่าที่สุดละค่ะ คือผักกาดค่ะผักกาดเนาะเป็นผักกาดน้องผักกาดน่ารัก นะคะทุกคนเป็นน้องผักกาดนะคะ โอเคเนาะแล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็น เนี่ยเป็นกระปุกนะคะหนึ่งกระปุกก็จะมี นี่มีโดนัทจิ๋วที่ทำมาจากฟองน้ำแค่ตัดเล่นๆเนาะแล้วก็มีไอ้กลมๆตัดเล่นๆเหมือนกันแล้วก็ไอเนี้ยสี่เหลี่ยมก็ตัดเล่นๆเหมือนกันอันนี้ก็เป็น เอิมเป็นสกุชชี่ขนมปังอันเมื่อกี้แหละ แต่ว่าซื้อมาสองอันก็เลยตัดเล่นและอีกแต่ทางพุทธก็คือ อันนี้ก็คือไอศครีมสีเขียวค่ะ ซื้อมาสองอันแล้วก็ตัดเล่นและอีกส่วนก็หายไปเลยค่ะ โอเคเนาะแล้วเราก็จัดจัด ให้มัน เรียบร้อยเหมือนเดิมนะฮะ ให้มันเรียบร้อยเหมือนเดิม นะคะคน ชึบนี่ก็เสร็จแล้วเนาะเป็น กระปุก ใส่ สกุชชี่อันเล็กๆเนาะ อยากดูงาน handmade ของเพลงไหม เดี๋ยวตัดไปตอนเอามาเลย เอาละก็มาแล้วนะคะ โอ้ย ชอบเอาแบบนี้มากกว่าทุกคน นี่นะคะก็จะเป็นงาน handmade ของเพลง แต่ด้านแต่ตรงนี้มันจะไม่สวยเลยนะ ตรงนี้ก็ทากาวไปแล้วเนาะ อันนี้แหละเป็นรูปหน้า นะคะ ซึ่งมันก็ slow อยู่เนาะ slow อยู่เนาะกด slow ไหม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  อันนี้คือเพลงเอามือบางๆนะแบบนี้นะ ไม่ใช่แบบกดนะ โอเคนะ slow ไหมทุกคน อือ อือ ก็ประมาณนี้นะทุกคน อืม ก็ประมาณนี้นะทุกคน เป็นงาน handmade ของเพลงเองเนาะ งาน handmade นะคะ ข้างหลังนี้มันก็จะแบบแข็งๆเลยนะ เพราะว่าสีมันหนาหนาเกินเนาะ แต่ข้างหน้านี่นุ่มมากๆเลย เพราะว่าทาบางๆเนาะ มันก็นุ่มๆ จับไปมันก็รู้สึกดี อันนี้ก็นุ่มๆนะ แต่ข้างหลังมันแข็ง นี่คืองานงาน handmade ไม่ใช่หานงาน handmade ของเพลงเองนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เพลงซ่าหมาแสบด้วยนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้นิ้วเป็นสีแล้ว เดี๋ยวไปล้างมือก่อนนะ